มาบัดทีนี้พี่น้องยำขนมจีน บักสะตอ มาเด้อ ข่อยซื้อผักซี ผักซีกิโลละเก้าสิบคน ผักซีอยู่เมืองนอก เขาสิวางจังซี่ไว้เดี๋ยวขอเว้าเรื่องผักซีก่อนเขาสิวางไว้แล้วแต่คนสิหยิบเอาแบบใด อืมฝรั่ง เขาก็หยิบเอาแต่ใบใบแต่อีหยังมัน ข่อยเนี่ยซ้ำเนี่ยพี่น้อง สองร้อยบาทบ้านเฮา ผักซี ไปซื้อบักหนึ่งกับพ่อปู มื้อนี้เสนอตอน ยำขนมจีน ยำขนมจีนสูตรข่อย แซ่บที่สุด ไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครสูตรยำขนมจีน กินกินลาย ออกของเจ้าของเอง ผู้ใดไปเฮ็ดขาย บอกสูตรด้วยว่าสูตรไม่ใหญ่นี หนูนาสวีเดน รับรองรวยเลย เฮ็ดแซ่บๆเฮ็ดสะอาดสะอาด ถั่วพู หอมแดง กินใส่ช้อนมันไม่แซ่บต้องกินใส่มือ อืม แค่ก็อ่อมเนื้อนะพี่น้อง อยู่บ้านเขานั่งผักบ่อึดบ่อยาก ปลูกกิน มักสตอข่อยก็เม็ดบักใหญ่ ไปบ้านสิไปอ้อมตับอีกอยู่เฒ่ามาอยากกินแต่อ้อมตับ โอ้ย ใส่ถั่วลวกกับเห็ดหูหนูเด้อพี่น้อง การผักชี หอม ตอนไปซื้อมันหัวตะลง ก็เลยซื้อมาสดๆเลย มันก็คือกันล่ะพี่น้อง อยู่เมืองนอกถึก ถึกปานขี้อื้อเป่าเถาะขอโทษ อยู่เมืองไทยเขาไปแพงแพง ข้อยไปซื้ออยู่วิลล่าห้าหกหน่วยสองร้อยกว่าบาท อยู่นี่กิโลละหาคน เตะทิมเนี่ยพูดเลย หมดเลยสองร้อยบาทก่อน เว้าสู่กันฟัง ซื่อๆอย่าไปคิดประเด็นเป็นอย่างอื่นเด้อ สิกินหมดอีหลีเด้ว่าเหาะห่อหนึ่ง ส่ำนี้แหละสิกินหมด ขนมเส้นห่อหนึ่งเด้พี่น้องมาหนึ่ง ห่อหนึ่งเลยขนมเส้น ถั่วพู บ่ได้กินหมักมะละอยู่ ร้าน กินไปแล้ว แพ็คหนึ่ง เดี๋ยวสามเนื้อก็สิไปอ่อมเนื้อละ อ่อมตับ ใบมันก็กินได้ คนถามว่ากินมักบักสะตอนะมัก ของเหม็นๆมัก ถั่วพลูหมดอีหลีไหมล่ะ ผักซี่ข่อย บ่ไปกินในบ้าน แมงวัน มันเข้ามันหนาวร้อนแมงวันมันมากับผลไม้ บัดนี้มันมากินปลาแดกมันยังเหม็นก็เลยบ่ไปกินในบ้าน ข่อยงวกคอบ่ได้พี่น้องข่อยนอน อันอยู่อันหม้องโรงเรียนแหม คอข่อยตกหมอน หมดหมดอีหลีข่อยสิเล็มอีกได้ส่ำนี้ล่ะ ขนมเส้นห่อนึงอันนั้นก็แม่นเกลี่ยๆ อิ่มแล้วล่ะ แล้วบักสะตออยู่สองเม็ดอุ้ยมันเม็ดใหญ่พี่น้อง แปดเม็ดข่อยกินไปหกเม็ดพุ่นเมื่อบักสะตอมันเม็ดใหญ่อีหลีเด้ เม็ดใหญ่ นิ้วหนึ่งอะ นิ้วหนึ่งเม็ดทั้งว่ะขอหนึ่งเออ แพงเอาไปติกิน หอมแดงก็หอมหอมแดงไทย เราสนับสนุนให้กินอาหารไทยค่ะ มีความสุขคันได้กินอาหารอีสานถ้าบ่ได้กินอาหารอีสานเนี่ยโอ้บ่มีความสุข บ่มีความสุขอีหลีพี่น้อง คันได้กินอาหารอีสานนี่โอ๊ยมีความสุข เฮ็ดงานกินผัก ไปแล้วจ้าจุบๆจับๆจุบๆอยากกลับบ้านแล้วมื้ออื่นเช้าพุ่นละตื่นแต่เช้าเจ็ดโมง กลับสต็อกโฮมแล้ว ข้างนอก มันฝนมันคือมันฝนตกลิ้นจักหน่อยหนึ่งฝนตกลิ้นแซะแซะอยู่ ตอนนี้มันบ่ตกแล้ว ละเนาะค่ะเนาะก็สิไปนางเอก กินเยอะ กินเยอะ กินแซ่บนอนหลับ สิกลับแต่งตัวไปบ้านหลับยุงกัดหน้าผากข่อย เข้าป่า เมื่อวานนี่แหละพากันแล่นเข้าป่ากัน ไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ซื้อซื้อเสียเขามาใส่พร้อมเสียฮาร์ดล็อกเขา ไปแล้วจ้าจุบจุบจับจับจับจูบ